ครับตอนนี้พาท่านผู้ชมมาดูบูธการจัดนิทรรศการ ของแต่ละส่วนงานต่างๆที่รวมกันอยู่ใน มุมด้านลานเก่าที่จอดรถแห่งนี้นะครับ เราเริ่มต้นไปในจุดนี้นะครับ จะได้ไปดูว่าแต่ละบูธนั้นเป็นอะไรบ้างเริ่มต้นที่ หมู่บ้านรักษาศีลห้านะครับโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้า ดูคึกคักครับพาท่านผู้ชมมาดูว่าบรรยากาศนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะครับ นี่แต่ละบูธ อันนี้บ้านโพเสด็จหมู่7จังหวัดนครศรีธรรมราช นี่มาไกล นครศรีธรรมราชนี่ได้เห็นนี้ครับ มาฝั่งนี้ก็บ้านเชียงอุดรธานี ของคณะสงฆ์ภาค 8คณะสงฆ์ภาค 9 บ้านหนองเรา
นะคะมีที่นี่
สารคาม นะครับ
มีที่นี่ที่เดียวเฉพาะสารคามเท่านั้นค่ะ
ภาค 17
บ้านหนองเรา
ภาค 17 บ้านหินดานจังหวัดกระบี่ ภาค 17แต่ละที่ก็จะมีบรรยากาศแบบนี้นะครับ
เรา
น่าสนใจทั้งนั้นแหละครับ พาท่านผู้ชมเดิน ลูกบัลเริ่มเลยอาจารย์
แตงโมรูปหัวใจ
แตงโมรูปหัวใจ
มีบล็อกเปมันมีแบบมีสองแบบคือแบบหัวใจแล้วก็แบบนอนเปครับ
ครับ
แบบนอนเปคือ
มันทำยังไงอาจารย์ถือ
มากเลยนะเนี่ย อันนี้แตงโมรูปมันจะมีสองแบบคือแตงโมรูปหัวใจนี้จะมีบล็อกครับบล็อกเป็นรูปหัวใจกับบล็อกพลาสติกครับ แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็เป็นแตงโมนอนเป ใช้เปรองรับน้ำหนักครับ อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์จาก เด็กนักเรียนโรงเรียนนาเชือกพิทยาสรรค์ครับ ไปไว้ต่อยอดเป็นทุนครับเป็นทุนการศึกษาของเด็กไปด้วย
ครับ
เป็นวิชาชีพอีกด้วยแล้วก็ปูทูลกระหม่อมครับ ปูทูลกระหม่อมนี้คือเด็กนักเรียนปั้นครับปั้นด้วยขี้เลื่อยครับ
อันนี้ปูเลย
ครับปูทูลกระหม่อมครับอันนี้ปูทูลกระหม่อม บ้านหนองเราอำเภอนาเชือกครับจังหวัดมหาสารคามครับ เป็นผลิตภัณฑ์ของโรงเรียนนาเชือกพิทยาสรรค์ ครับ อันนี้ไข่เป็ด อันนี้ไข่เป็ดนะครับ ไข่เป็ด
ครับผม
ไข่เป็ดสดๆนะครับ อันนี้ไข่เป็ดครับ ไข่เป็ดครับ อันนี้ไข่เค็มครับ แปรรูปเป็นอาหารแล้ว
อาจารย์ไม่ต้องอิจฉาไข่นะ
<laughs> อันนี้ทางวัดจัดเลี้ยงเองครับ อันนี้เลี้ยงด้วยเลี้ยงแบบธรรมชาติครับ ไข่เป็ด แล้วก็ปลูกผักในวัด เป็นเศรษฐกิจพอเพียงเดินตามรอยพ่อ
สาธุสาธุ
ครับ
ครับ
โครงการดีๆมาก
โครงการนี้คือวัดนี้มีรักปลูกผักแบ่งโยมครับ
วัดนี้มีรักปลูกผักแบ่งโยม
ครับ ใช่ใช่ใช่ต่อยอดไปต่อยอดของไอ้พ่อหลวงของเราครับ เป็นเศรษฐกิจพอเพียง
ครับไปต่อทีละนิดทีละนิดขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ระดับภาคที่ไหน ระดับภาค อันนี้ระดับภาค17ของกระบี่
ภาค18ภาค18พัทลุง อาหาร ภาค10โอ้ภาค10น่าสนใจ ศรีสะเกษ
โคตรทุเรียนเลยนะเนี่ย
อันนี้ศรีสะเกษ
เริ่มมาเลย
โอ้ยาย ทำไมมันใหญ่จังอ่ะ ฮะ
ลูกแรก
อ๋อลูกแรกเลยเหรออันนี้ทุเรียนภูเขาไฟ กิโลละเท่าไหร่เนี่ยตอนนี้ขาย
มีเงินเงินอะไรกินก็บอก
120
กิโลละ500
โอ้ร้อยเดียวโอ้ น่าสนใจนะเนี่ย อ๋อตอนนี้ยัง จากศรีสะเกษจากศรีสะเกษมีน่าสน
ดินบ้านเราไม่ดีก็ไปซื้อดินภูเขากัน ถ้าการใส่ปุ๋ยยังไงมันทำไมโคตรโคตรเลย เคยอยู่ใต้ไม่ลูก
ใหญ่ใหญ่มาก ต้นแรกๆเลย โอ้น่าสนใจทั้งนั้นเลยนะ บ้านหนองเพาะนครนายก อันนี้บุรีรัมย์ อันนี้บุรีรัมย์
ผ้าไหมนะคะ
สวัสดีครับอ๋อบุรีรัมย์ อ๋อสวัสดีครับ อ๋อ อ๋อ
บุรีรัมย์ได้ที่หนึ่งของภาค11ค่ะ
ครับ
วัดโคกพวงค่ะ
เหรอ
อันนี้เป็นผ้าไหมนะคะ
ภาค11
ใช่ค่ะ
ไปประจำอยู่บุรีรัมย์ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
บ้านผมน่ะ นางรอง
นางรองใช่ไหมคะ
โอ้สวยงามสวยงามเลย
งามค่ะมาอุดหนุนได้ค่ะผ้าไหมผ้าฝ้าย
โอ้ผ้าฝ้าย อันนี้ของอะไรบ้านไหนบ้านกวดบ้านอะไร
อันนี้บ้านโคกพวง
บ้านโคกพวง
แต่ไปพวงอยู่นางรอง
อ๋อนางรอง
ใช่ค่ะ
อ๋อบ้านตะไก้พลวง เราดูนี้ นครนายกอันนี้นครนายก อ้าว นี่เฉพาะหมู่บ้านรักษาศีลห้านี่ โอ้เยอะเยอะ ไปเริงนครสวรรค์ ดูไม่ทั่วศรีบุญเรืองเชียงราย เนี่ยอันนี้เชียงรายเชียงรายบ้านกองหิน เชียงใหม่ อ๋อเยอะแยะไปหมดนะ เนี่ยมาเนี่ย เอาไปดูเอาดูให้ทั่วพยายามดูให้ทั่วนะแต่ละที่แต่ละที่อาจจะไม่ครบดู นี้จังหวัดตราด เนี่ยมาดู เอามาที่เต็นท์อีกที่หนึ่ง ตามมาดูครับพ่อ <laughs> หมู่บ้านรักษาศีลห้า ใกล้แล้วตอนนี้ใกล้จะติดตาม เดี๋ยวก็มีการแสดงเดี๋ยวจะมีการแสดง กำลังอัปโหลดเน็ตไม่ดีช้า
ใช่ใช่ช้ามากข้างใน
ช้ามากเลยไม่ได้เลย
ครับ
เขาไม่ได้ต่อไฟเบอร์ให้เป็นเน็ตของสำนักงานพุทธ
อ๋อ
ความจริงบอกแล้วว่าต้องต่อไฟเบอร์
ในห้องสื่ออะพี่ก็เน็ตช้า ตอนนี้เลยแชร์ส่วนตัวเอา
มาดูการแสดงครับ เดี๋ยวพระเดชพระคุณไปหลบมุมแถวนั้นสักนิดนึง ทำไมติดสัมภาษณ์เลยเล่าให้ฟังหน่อย
ให้พ่อดีกว่า เออ พ่อดีกว่าเดี๋ยว ทำไมอ่ะ
ถวายความเคารพท่านพระ
โหล ฮัลโหลอ๋อยองรถอยู่ไหนอะลูก
ดีครับ
อ๋อพอดีมันมีในทุ่งที่ว่าเป็นข้องอะฮะมีเทียรูเรียนกวนอะไรพวกเนี้ยซึ่งว่าเดี๋ยวเอามาที่หมู่บ้าน
ครับอยู่ในพื้นที่ของหมู่บ้านรักษาศีลห้าครับ นี่เอานี่กันเอานี่กันเล่าเรื่อง ไม้อยู่ไหน เอานี่เล่าเรื่องหมู่บ้านรักษาศีลห้า ไม้สดหน่อย ครับ พ่อถือเลยก็ได้ครับ ถือใกล้ๆหน่อย
ครับหมู่บ้านรักษาศีลห้าเป็นโครงการที่ ส่วนหนึ่งของคณะสงฆ์ของ ในส่วนของมหาเถรสมาคม ซึ่งต้องการให้ทราบถึงกิจกรรมว่าแต่ละหมู่บ้านเนี่ยมีการร่วมมือร่วมใจกัน โดยใช้กิจกรรม ให้สอดคล้องกับศีลห้าประการ เช่นในเรื่องของ การทำสมาชีพเรื่องของศีลธรรม และตอนนี้เนี่ยมีการนำผลงานต่างๆมาแสดงในวันนี้ในโครงการสืบสานงานพ่อต่อยอดทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทย อันนี้ก็เป็นการจัดกิจกรรมร่วมกันทุกภาคส่วน ก็ขออนุโมทนากับทุกท่านที่ได้มาร่วมกิจกรรมอนุโมทนา
สาธุครับผม ไปดูการแสดงไปดูการแสดง
ต้องไปยืนกับพระเถระ
เดี๋ยวจะเข้าบูธวจรกันครับอธิการมา อธิการมาหรือยังไม่รู้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไปเดินดูงาน
ครับเดี๋ยวไปบูธอีกฝั่งหนึ่งครับ พระประดิษฐ์อาสาพัฒนาชาวเขา เป็นบูธของมจรอีกที่หนึ่งครับ กำลังเตรียมแสดง มาบูธมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณวิทยาลัยครับ
การทำงานเชิง อ่ะ อ่า
นี่เป็นการทำงานใน เชิง วิชาการแล้วก็ ภาพที่เราเก็บกิจกรรม ในพื้นที่ทั้งหมด แล้วก็ ให้มองเห็นว่า นิสิตของมจรที่ไป รับทุนเล่าเรียนหลวงแล้วไปเผยแผ่ แสดงผลงานออกทางด้านไหนบ้าง มันก็จะเห็น ในภาพกิจกรรม ที่เรารวบรวมสรุปมา ให้เห็นคร่าวๆ ก็คือว่า ได้ครบหมดอ่ะครบหมดทุกด้าน ของการเผยแผ่ของ การร่วมกิจกรรม ปฏิบัติ
วันนี้ศิษย์มจรมากันเยอะไหมครับท่าน
ภารกิจ อ๋อนิสิตมจรตอนนี้มาทั้งหมดเนี่ย250แต่คณะที่มาแล้วก็นิสิตที่เป็น ผู้รับทุนด้วยทั้งหมดจะเห็นนะดังนั้น ข้อมูลในส่วนของ ที่เป็นข้อมูลทั้งหมด จะเป็น Data บอก ถึงแนวใน การทำงาน เชิง ในการบริการสังคมในการปฏิบัติศาสนกิจที่ออกไปปฏิบัติศาสนกิจ อันหนึ่งที่มาเคยพูดอยู่เสมอว่านิสิตที่ไปเนี่ยนิสิตที่เรือหลวงเนี่ยออกไปปฏิบัติศาสนกิจเนี่ยส่วนหนึ่งก็เป็นนิสิตทุน ที่ออกไปปฏิบัติตามหน้าที่เขาก็จะมีมาแสดงบทบาทแสดง ผลงานให้กับ ทางผู้บริหาร ได้เห็นถึงงานของเขาที่เขาไปเสนอทำ นี่คือตอนที่จัดปีแรกอ่ะ ตอนที่จัดปีแรกที่ท่านไปดู การปฏิบัติศาสนกิจในจัดนี่มาทุนเล่าเรียนหลวงแล้ว มาเห็นระหว่าง ได้เห็นได้ชัดเจน
ก็เป็นไงฮะแล้วนิสิตตื่นตัวอะไรกันไหมฮะว่าการจัดกิจกรรมในครั้งนี้
เป็นตัว
ครับ
ผลงานทางวิชาการเนี่ย ที่เราให้เขียนผลงานทางวิชาการมา ของมจรเนี่ยทั้งหมดเนี่ยอย่างกระทันหันเนี่ย ได้มาประมาณ100 กว่า ผลงาน แต่เราคัดสรรแล้วก็เหลืออยู่ประมาณ20 กว่าผลงานที่ท่านแสดง
ก็ขึ้นไปรับรางวัลบน
กำ ลัง
เวทีกลางด้วย
ใช่บริการด้วย
อธิบายอยู่มีไมค์ช่วยเสริมก็ได้
นั่นองค์ เนี่ยได้เห็นชัดเจน สัมภาษณ์ ก็นิดหนึ่งไหม ในส่วนของอุดมศึกษา
ของมจรเราเนี่ย ก็อย่างที่ท่านทราบก็คือตั้งแต่ปี 2547 ก็จะแบ่งเป็น2ช่วงเนาะ
ทำไม ได้ไหมหน่อย
ช่วงแรกเนี่ย ช่วงแรกก็ประมาณ600 กว่าทุน ถ้าคิดเป็นปัจจัยที่ท่านที่ถวายก็คือประมาณ20 ล้านบาท
ของมจร
ของบจร และในช่วงที่2เนี่ย ช่วงที่2เนี่ย11 ล้านบาท รวม2ช่วงเนี่ย20 ปีทั้งหมด ก็จะตก32 ล้าน 32 ล้านบาททีนี้ของมจรเนี่ย คือปกติเนี่ยอย่างบทความที่เราให้ลูกศิษย์ได้ประกวดเนี่ย160 กว่าบทความ ที่เราคัดเลือกมาที่ครั้งเนี้ย แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดก็คือมหาวิทยาลัยจะส่งเสริมให้กับพระนิสิตเนี่ย ไปทำงานสนองงานคณะสงฆ์ทั้ง6ด้าน ตามความถนัดของท่านแต่ถ้าเฉพาะที่เป็นนิสิตทุนเนี่ย เราจะเสริมให้ท่านทำโครงการที่เกี่ยวข้องกับสถาบัน เพราะนั้นในแต่ละปีก็ประมาณ40 รูป ซึ่งก็จะมีโครงการอย่างปี 2166เนี่ยมีจำนวน 1,116 รูป นะซึ่งก็จะมีนิสิตป.ตรีที่ออกไปปฏิบัติศาสนกิจหลังจากจบการศึกษาไปแล้ว1 ปี ซึ่งก็จะมีในระบบโครงการ 1,000 กว่าโครงการ อันนี้ก็เป็นพัฒนาการแต่ว่าเนื่องจากว่าขออนุญาตเรียนตรงไปตรงมาคือ ลูกศิษย์ที่คัดเลือกเนี่ยเนื่องจากว่า เราคัดเลือกก่อนที่เป็นช่วงปีหนึ่งเพราะนั้นจะไม่ค่อยได้ ใกล้ชิดอะไรมากก็จะมีในบางปีก็จะพบว่า จะพ้นสภาพเพราะว่าไม่สามารถ ทำเกรดถึง 3.0 ได้ นี่ก็เป็นน่าเสียใจอยู่เหมือนกันว่าบางทีความตั้งใจอย่างอื่นของท่านแต่ว่าโดยกระบวนการเนื่องจากว่าเป็นปีหนึ่งพอปีสองบอกว่าแต่ถ้าท่านมาเรียนสักหน่อยหนึ่ง แล้วก็ค่อยคัดเลือกในช่วงก็จะเห็นภาพชัดขึ้นอันนี้ก็เป็นส่วนของเราที่ลูกศิษย์เพราะว่าพ้นสภาพในช่วงปีหลายปีที่ผ่านมา
ขอบพระคุณมากครับ
เยินพรเยินพรเยินพร
มาที่มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยครับ มาที่บูธของมหามกุฏราชวิทยาลัยครับ อาจารย์ใครนำชมนิดนึง ชมนิดนึงแนะนำหน่อย
ครับ ก็สวัสดีทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่บูธของมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยนะครับผม นี่ก็คือบูธของพวกเรานะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันตั้งแต่ยุค ตั้งต้นของมหาวิทยาลัยจนถึงปัจจุบันนะครับผมว่า มีความเป็นไปเป็นมายังไงนะครับผมก็มหาวิทยาลัยของเรานะครับปัจจุบันก็ เปิดทำการเรียนการสอนทั้งหมด 4 คณะด้วยกันนะครับที่ส่วนกลางก็คือคณะศาสนาและปรัชญาคณะสังคมศาสตร์คณะมนุษยศาสตร์แล้วก็คณะศึกษาศาสตร์นั่นเองนะครับผมซึ่ง มหาวิทยาลัยของเราเป็นมหาวิทยาลัยที่ส่งเสริมทางด้านพระพุทธศาสนาครับผมและเปิดโอกาสให้กับนักศึกษาที่เป็นฆราวาสได้เข้ามาศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยของเราด้วยนะครับผม นี่ก็จะเป็นกิจกรรมต่างๆของมหาวิทยาลัยนะครับ แล้วก็ นี่ก็จะคือ สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยานวชิรญาณวโรรสนะครับเป็นผู้ก่อตั้งมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยของเรานั่นเองนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็น พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 นะครับพระผู้ที่เป็นนามแห่งมหามกุฏราชวิทยาลัยนั่นเองนะครับผมอีกท่านก็จะเป็นรัชกาลที่ 5 นะครับพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับผู้สถาปนามหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยนะครับ ท่านทรงแต่งสถาปนานะครับโดยใช้ชื่อพ่อท่านนะครับมาตั้งเป็นชื่อมหาวิทยาลัยของเรานั่นเองนะครับผม สองท่านนี้จึงมีความสำคัญกับมหาวิทยาลัยของเรานะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นพระพุทธรูปประจำมหาวิทยาลัยนะครับ นั่นก็คือพระนิรันตรายนะครับ เป็นพระพุทธรูปประจำมหาวิทยาลัย มหามกุฏราชวิทยาลัย ซึ่งสิ่งที่พิเศษก็คือพระพุทธรูป ทั่วไปก็คือจะมีนิ้วมือนิ้วเท้าที่ยาวนะครับ แต่พระพุทธรูป พระนิรันตรายของเรานะครับ พระองค์รัชกาลที่ล้นเกล้ารัชกาลที่ 4นะครับทรงให้ทำมือกับเท้านะครับ เป็น เหมือนมือจริงกับเท้าจริงเลยนะครับผมแล้วก็มี เบื้องหน้า9เบื้องหลัง9แทนพระพุทธคุณทั้ง9ประการของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเองนะครับผมและต่อมานะครับ เจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกนะครับท่านเป็นนายกสภามหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยของเรานั่นเองนะครับและถัดมานะครับก็จะเป็นสมเด็จพระมหาวีระวงศ์นะครับอันนี้เป็นอุปนายกสภามหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยครับ และท่านต่อมานะครับเป็นพระธรรมวชิรจินดาภรณ์รองศาสตราจารย์ดรนะครับอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยและล่าสุดที่ผ่านมานะครับท่านเพิ่งได้ตั้งสัญญาบัตรพระยศใหม่นะครับเป็นพระพรหมวชิระเมธาภรณ์นั่นเองนะครับผมและนี่ก็คือวิวัฒนาการต่างๆของนักเรียนที่เป็น นักเรียนทุนเล่าเรียนหลวง ต่างๆนะครับผมโดยการคัดเลือกนักศึกษาที่เป็นบรรพชิตผู้มีความประพฤติดีแล้วก็เรียนในสาขาที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาพระพุทธศาสตร์เพื่อการพัฒนาวิชาปรัชญาศาสนาและวัฒนธรรมพระพุทธศาสนาและปรัชญาวิชาบาลีสันสกฤตวิชาเอกพระไตรปิฎกแล้วก็การสอนพระพุทธศาสนานั่นเองนะครับ จะสังเกตได้ว่าทุกปีทุนเล่าเรียนมหาวิทยาลัยของเรานะครับจะมีนักศึกษาที่ได้รับทุนเล่าเรียนหลวง เพิ่มขึ้นในทุกๆปีนะครับเริ่มตั้งแต่ปีพ.ศ. 2558 จนถึงปี 2567 นั่นเองนะครับและก็นี่ก็คือการดำเนินการคัดเลือกผู้ที่ได้รับทุน ด้วยความโปร่งใสนั่นเองนะครับผมนี่ก็จะเป็นคร่าวๆของมหาวิทยาลัยของเราครับผม ขอบคุณมากนะขอบคุณครับ ได้ครับ MCU TV ใน YouTube
เดี๋ยวเราไปอีกที่หนึ่งครับเดี๋ยววนไม่หมดเดี๋ยวจะได้เวลา นะเดี๋ยวจะได้เวลา ในการถ่ายทอด จุดหลักๆ อันนี้บาลีนะนี่บาลี คึกคักคึกคักบาลี
ให้ไปตามเลย นั่นไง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 
ยังไม่มานะผู้บริหาร พระเถระเริ่มทยอยมา กองทุนศึกษาบาลี ครับ เดี๋ยวเราน่าจะไปไม่ทั่ว อาจจะได้เพียงเล็กน้อยนะครับแล้วก็ค่อยๆไป เดี๋ยว หลังเสร็จภารกิจแล้วมาอีกรอบหนึ่ง นะยังดูไม่ทั่วนะครับเดี๋ยวค่อยๆค่อยๆมาอีกทีหนึ่งเพราะตอนนี้น่าจะได้เวลา ในการที่จะเข้าสู่เวทีหลัก จะเข้าสู่เวทีหลัก อันนี้ องค์การวัดประชารัฐสร้างสุข แป๊บ เรียบร้อย
เทศแดงเทศกันอย่างไร
มา อบรมพระนักเทศน์
มี
จุดอบรมพระนักเทศน์
วิธีในการแสดงอย่างไร จะเริ่มอย่างไรขึ้นอย่างไร ลงอย่างไรให้ถูกต้อง นะตามระเบียบปฏิบัตินะครับตามจารีต ตามตำรับตำราที่ครูบาอาจารย์ท่านได้
อันนี้คือทีมงานอันนี้คือทีมงาน
แนะนำพร่ำสอนตลอดระยะเวลาทั้ง5รุ่นเนี่ยนะฮะ ทั้ง5รุ่นเนี่ยทำอย่างไรให้มันเกิดประโยชน์
ทำไมอ่ะ
นะทั้ง5รุ่นเนี่ยทำอย่างไรให้มันเกิดประโยชน์เพราะฉะนั้น
<laughs>
ถือเป็นเรื่องราวดีๆครับเป็นเรื่องราวดีๆเป็นโอกาสดีๆที่
อ๋อเนี่ย
เราทุกคนทุกท่านจะ
เทคนิค
ได้ ชมผลงานของ ผู้ที่มีประสบการณ์และ เขาบอกว่าคนที่ผ่านการอบรมพระนักเทศน์ทุนเล่าเรียนหลวงเล่าเรียนหลวงเนี่ย
นะครับเดี๋ยวไปที่หอประชุมใหญ่ เดี๋ยวค่อยมาสัมภาษณ์อีกทีหนึ่ง
ก็ถือว่ามีประสบการณ์ในการแสดงธรรมแล้วแต่ขึ้นอยู่กับว่า จะมีโอกาสได้ขึ้นเวทีมากขนาดไหนนี่ขึ้นอยู่กับผลงานที่สำคัญของตัวเองนะฮะ ว่าฝีไม้ลายมือวิทยายุทธนะจะหรือกำลังภายในนี่มันเข้มแข็งแข็งแรงพอขนาดไหนนะ
ครับเดี๋ยวไปที่
นี่ขึ้นอยู่กับ
เวทีใหญ่
กำลังภายในของตัวเอง